มา สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาดูออมสินของน้องอันดากัน <laughs> เดี๋ยวนี้หน้าตาเป็นแบบไหนออมสิน เท่าไหร่นะมามา ดูดิออมสินเป็นไง อยากเห็น มาแล้ว ฮะ ชิป มาออมสินอะไรอัตโนมัติใช่ไหม ดูดิคืออะไร เป็นแบบไหน หน้าตา เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง อืมอืม ดูแบงค์เนี่ย โอ้ย โอ้โห อยากดูทีเนี้ย สวยไหม อือหือ มาแล้ว ออมสินของน้องอันดาครับโอ้โห เป็นยังไงเป็นยังไง ยังไงแล้วทีเนี้ย อืมเอามา คน
บังหน้า
เอาหน้าลงโอ้โห แบงค์เพียบเลยใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ โอ้โหมีกี่บาทเนี่ย อ่ะหยอดสินนี่หยอดหยอด เอ ที เอ็ม ก่อนดิเก็บไง โอ้โหตังค์เพียบเลยอ่ะ อย่างนี้นะ โอ้โห อ่ะยอดอีกดิแบงค์มาเอี่ยมเลยอ่ะ เขามีอย่างงี้เหรอ พูดอย่างงี้เหรอ โอ้โหไหน ให้เพื่อนๆดูดิเพื่อนๆซื้อมาเล่นมั่ง โอ้โหตังค์เพียบเลยอ่ะอันดา อือหือ โอ้ดูดเองใช่ไหมเนี่ยมันดูดเองใช่ไหมเนี่ย
มันอยู่เองนี่แหละ
ดูดเองด้วยดูดเก็บเองด้วย
แล้วมันอยู่เองมันไม่ต้องใช้อันนี้มันอยู่เอง
ดูดเองใช่ไหมคะโอเค
ต้องคือ
อืม
ครูวอนถามอยู่
ทำไม
เก่ง
เนี่ยถ้าหนูไม่มีตัวเนี้ย มันก็หยอดไม่เข้านะคะ
งอนนี้เมื่อวานเนี่ยเนาะ เอาไม่ให้ไอ้นี่งอนงอนไปยืนแอบอยู่ไอ้ต้นไอ้ต้นดอกกระดาษอะไรอย่างเงี้ย ยายติ๋มบอก
เนี่ยถ้าถ้าหนูต้องมีตัวนี้นะคะต้องมีตัวนี้ด้วยนะ
ยายติ๋มบอกว่ามึงมันงอนแล้วมันงอนแล้ว
ถึงจะดูด
เออ
อืม
ยืนแอบต้นดอกกระดาษอ่ะ
ถ้ามีถ้ามีตัวคีย์การ์ดหนูถึงจะดูดนะคะลูก แน่เห็นไหม ต้องมีไหมมีมีการ์ดด้วยไหม ต้องมีนะ ใช่ โหอันดารวยว่ะ เนาะใส่ให้หมดลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บออมสิน เอ ที เอ็ม ของอันดานะคะ กี่แบงก์กันเนี่ย โอ้ โอ้ พอยัง อ่าอันดาลองเปิดตู้เซฟให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะเลขอะไรคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ มันมีสแกนหน้าด้วยเหรอ อุ้ยไหนดูตังค์ดิ โอ้โหตังค์โอ้โหตังค์เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห
ต้องต้องตามหาแล้วว่าช่างที่ไหน
เยอะเลย ไหนลองฟังเสียงที่ปิดอ่ะ โอเคแค่นี้นะ ไปแล้วบ๊ายบายอีกทีนึง